น้ำหอมว่านจูงนางแช่ในน้ำมันจันทร์เพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณให้คนรอบข้างหลงไหล ค้าขายทำธุรกิจก็มั่นใจด้วยน้ำหอมว่านจูงนาง โปรโมชั่นเพียงขวดละ 99 บาท สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างและ Facebook Fanpage JinAomsin ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับวันนี้เรามาเดินเป็นป่าริมน้ำนะครับตรงนั้นก็จะเป็นหนองน้ำและตรงนี้ก็จะเป็นคลองเล็กๆครับคุณผู้ชมไปจนถึงแม่น้ำแต่มันมีสมุนไพรขึ้นเยอะมากดงนี้เป็นดงป่าราก30นะครับที่เราเคยถ่ายไปแล้วแต่วันนี้เราจะพามาถ่ายต้นการะเกดหรือว่าต้นเตยน้ำเพราะว่าเขาจะชอบขึ้นตามริมน้ำแล้วก็พื้นที่ที่มีดินเค็มนิดนึงครับถ้าทางภาคใต้เขาจะขึ้นเยอะมากเลยวันนี้เรามีผลของเขาให้ดูด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับแต่จะแห้งแล้งนิดนึงเพราะว่าฝนยังตกไม่เยอะเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ลูกใหญ่สวยงามมาก อันนี้คือลูกลำเจียกหรือว่าลูกการะเกดนะครับหรือเรียกว่าเตยหนามเตยทะเล เขาจะชอบขึ้นตามดินเค็มมากๆครับใบก็สามารถเอาไปจักสานได้ด้วยครับเป็นเสื่อเตยหนามหรือว่าเครื่องจักสานอื่นๆเพราะว่าเขาจะมีความเหนียวแล้วก็ทนมากๆเลยขอบใบจะเป็นหนามแบบนี้นะครับค่อนข้างอันตรายนิดนึงแต่ถ้าใครเข้าไปตรงดงเตยหนามก็ต้องระวังนิดนึงครับผมแต่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับทั้งทางด้านสมุนไพรด้วยดอกเพศผู้ของต้นเตยทะเลหรือว่าเตยหนามอยู่ในตำรับเป็นยาบำรุงหัวใจเป็นยาหอมโดยใช้ช่อดอกเพศผู้ครับแล้วก็รากของเขามีรสหวานเล็กน้อยมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้พิษโลหิตรากยังเอามาต้มกินช่วยแก้พิษไข้แก้เสมหะขับเสมหะขับนิ่วเป็นยาขับปัสสาวะสรรพคุณจะคล้ายๆพวกสับปะรดพวกอ้อยนะครับ แล้วรากอากาศของเขายังใช้ปรุงเป็นยาขับปัสสาวะและช่วยรักษาอาการหนองในได้ด้วยแก้มุตกิดคนที่มีระดูขาวมีกลิ่นเหม็นให้ใช้รากอากาศเอาไปต้มกินได้เลยผลของเขายังเอามารับประทานได้นะครับถ้าใครเคยกินก็มาคอมเมนต์หน่อยผมยังไม่เคยลองกินเลยเป็นยังไงบ้างสำหรับเตยหนามหรือว่าเตยทะเลของเราเรียกอีกชื่อก็เรียกว่าลำเจียกหรือว่าการะเกดก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับกับปลาเตยน้ำสวยๆของเราครับสวัสดีครับ